เมืองพีน
แต่ฮากามาบ่
เออเออมันไปอยู่กระดังจริงเต้พุ่น
เอาดังกินแต่
นั่นรหัสเจ็ด
บ่
เจ็ดยังไง
เจ็ดหกสองศูนย์แปดเจ็ด
โอ้ไปเรียนหัวหน้าจำไปสิเก็นเป็นไก่ให้หัวหน้าอยู่ อยู่อยู่
เออเดี๋ยวนี้
พอได้กินอยู่บ่หลายดอก
บริตอน
บ่ได้นะได้เห็น น้องพ่อน้องป้าก็บักลายๆหนึ่งเลี้ยงในกระสังอะ เป็ดไก่ก็บักลายๆในคอก
พอได้กินพอได้กิน
เมื่อในจิไปกินอยู่
ย่านแต่บ่มา
มาอยู่แล้วแต่แนวนี้มัน ช่วงนี้
เบิ้งนี่ เราอยู่คนเดียวนี่เบิ้งปีกมีแต่ปีกเป็ดนี่
เขามากินเป็ดมากินก่อนเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามาเยี่ยมอาจารย์เนาะดนแล้วบ่ได้เห็นหน้าบ่เห็นตา เพิ่นจับไก่ผูอกให้ตัวหนึงนี่ เบิ่งนี่
ต้มสับ
เบิ่งกะกระโตมันก็เรื่องแห้งเลยเชฟใหญ่เฮาพี่ จานเชฟอ่าพลสว่างไตนี่ ตอนนี้กำลังลกพ้นแล้วเฮาสิต้มใส่โตเลยพี่น้องมากินต้มไก่นำกันเด้อ ตอนนี้กำลังแบบอ่าอนามัยให้มันสะอาด ให้มันสะอาดเนาะ
อากาศเย็นเลยอยู่ที่
เย็นเลย เย็นแล้วอยู่นอก
เย็นคือกันแล้วอยู่ไทย
ยุ่งเฮียนละฮ้อนบ่มาพี่ละเย็นตั้งเลย
มันอยู่นอกเด้
เอาตัวนี้เบิ่งหัวหน้าเฮาเฮ็ดนี่เอา เบิ่งสิ เป็นโตแล้วได้ วิธีการออกเนียงมันได้นี่ เบิ่งการสำแหละของเพิ่นนี่แบบแปลกแปลกประหลาดเลยนี่ ต้มกลมเลย ต้มกลมเลยบ่
ตบโตครับ เออมีการสู้
เลยนะ กินแบบเวียดนี่ ต้มไปเลย
อ้า ไก่ผูบางใหญ่เนาะ ใส่ซ่านำบ่เนี่ย
บ่แล้ว
คือบ่ปลูกซ่านำ อยู่นอกๆมันนี่ปลูกซ่าปลูกกระท่อม
โอ้ย
เอ้ย
ไปวนของแนวใหม่ได้
แม่นคัก
นะครับมีบอลอยู่ได้หรอ
ไปวนไปไหว้ของแนวนั้นแล้วเด้อ อ้าว เจ้าเฮ็ดหยัง
หึ
ธรรมดาละตัวนี้จะใส่นี่
อ้าว
เนี่ย
อืมน้ำต้มยาน
น้ำต้มใส่นี่เจ้าว่า เจ้าเป็นผู้เป็นผู้เอา ทอกใส่แล้วนะ
ท้องหรือเปล่า อ่าต้มไก่ใส่ใบมะกรูด พอได้ชนบ่มันดอก
ว้าว ไป
ตับไก่ปะ
อืมต่อ ได้ อืม
จัดไป
ครั้งแล้วครั้งแล้ว
จำแจวซีฟู้ดเนาะ
อืม
เปอ
นี่
เออน้ำก่อนใส่ตู้เย็นหรือเปล่า
บ่ต้องใส่มันก็บ่
แล้ว
ใส่เบียร์เด้
เปื่อยนะมันเย็น
ใช่แล้ว ไปจุอารมณ์ก่อนเลย
อือหือ
เนี่ยเบิ่งมันกล่อง
กินเบียร์คือหนังคือยืนขักใช่ <laughs> คือยืนขัก ไปตาสีแสบ
อืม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 
พักเลย